บรรยากาศวันเที่ยวตรุษจีนในจังหวัดตรังคึกคัก นักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมาก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และชาวบ้านร่วมเปิดถนนลาดยาง สายไร่ออกหลังอำเภอ หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง เพิ่มความสะดวกในการขนส่งสินค้าทางการเกษตร รายละเอียดของข่าวติดตามได้จากวันวิสาเฟื่องธุระในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 กับดิฉันวรรณวิสาเฟื่องธุระค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะวันนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังค่ะเป็นประธานเปิดงานเทศกาลตรุษจีนนครตรังปี 2558 ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะเวลา 19 นาฬิกานะคะที่บริเวณเวทีกลางถนนวิเศษกุลตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังเทศบาลนครตรังค่ะได้จัดงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2558 ขึ้นโดยมีนายนิกรสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีเปิดงานนายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังกล่าวต้อนรับและนายอวิชิตวิโนไทยนายกเทศมนตรีนครตรังกล่าวรายงาน การจัดงานเทศกาลตรุษจีนค่ะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมของประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนในตำบลทับเที่ยงและนักท่องเที่ยวทั่วไปค่ะและสร้างความสุขให้กับประชาชนส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจโดยจัดให้มีกิจกรรมต่างๆเช่นการจัดซุ้มแสดงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมจีนการประกวดหนูน้อยอั่งเปาการแสดงแสงสีเสียงการประดับตกแต่งโคมไฟการแสดงของศิลปินนักร้องการออกร้านจำหน่ายอาหารเป็นต้นค่ะซึ่งงานนะคะจะจัดในระหว่างวันที่ 18-20 กุมภาพันธ์ 2558 ตลอดแนวถนนวิเศษกุลช่วงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองตรังค่ะ ผู้ชมก็ยังสามารถไปเที่ยวชมงานกันได้นะคะซึ่งจะจัดในระหว่างในช่วงประมาณช่วงเย็นจนถึงค่ำของคืนวันนี้ด้วยค่ะซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ค่ะยังอยู่ที่ในบรรยากาศของช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะในบรรยากาศวันเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะที่จังหวัดตรังนะคะตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆขออภัยค่ะคุณผู้ชมคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะก็ยังคงมี เที่ยวที่คึกคักค่ะคุณผู้ชมคะ ในบรรยากาศตัวเมืองตรังในช่วงตรุษจีนนะคะก็ยังมีพี่น้องประชาชนค่ะได้เดินทางมาแล้วก็มาเที่ยวในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามรายงานกันค่ะ บรรยากาศในตัวเมืองของช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะยังคงมีพี่น้องประชาชนเดินทางและประกอบธุรกิจค้าขายตามปกติค่ะแต่ห้างร้านของชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่นะคะได้หยุดพักผ่อนและพาครอบครัวออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะผู้สื่อข่าว NBT ตรังนะคะได้ออกสำรวจดูบรรยากาศทั่วไปค่ะในตัวเมืองตรังนะคะในช่วงวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนหรือวันชิวอีกพบว่ายังมีการเดินทางและทำธุรกิจค้าขายตามปกติค่ะแต่ห้างร้านของชาวไทยเชื้อสายจีนส่วนใหญ่นะคะได้หยุดกิจการค่ะเพื่อพาครอบครัวออกท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆขณะที่หลายคนค่ะได้รับประทานอาหารเจภายหลังจากการที่ได้ไหว้บรรพบุรุษนะคะโดยบอกว่าเป็นความเชื่อของคนจีนตั้งแต่โบราณค่ะที่เชื่อกันว่าในวันขึ้นปีใหม่หรือวันชิวอีกนะคะซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 เมื่อได้ไปไหว้ขอพรจากญาติผู้ใหญ่ที่นับถือแล้วนะคะรวมทั้งไหว้พระทำบุญแล้วก็จะพาครอบครัวออกไปท่องเที่ยวและรับประทานอาหารเจเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ของพี่นี่อย่างของพี่ก็หยุดงาน
พี่ไม่ได้ทำไงพี่ไม่ได้ทำงานอยู่เป็นแม่บ้าน
อ๋อไม่ได้ทำ อ๋อครับ
ก็พาลูกไปไหว้พระแล้วก็มาทานเจที่นี่
อ๋อก็เลยประทานเจ
ค่ะวันพระก็ทานอยู่แล้วก็เลยมาในนี้ชิวเอกจีนพระจีนก็ทาน
อืม ครับ แล้วไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ไม่ได้ไม่ไปไหว้พระตามศาลเจ้า
เรียนหนังสือ
ค่ะส่วนบรรยากาศที่สถานีรถไฟตรังนะคะยังคงมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาตามปกติค่ะโดยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณหน้าสถานีรถไฟนะคะบอกกับทีมข่าวว่าปีนี้ค่อนข้างมีผู้โดยสารเดินทางมาน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาค่ะโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนหรือช่วงวันหยุดยาวนะคะปกติค่ะจะมีรายได้วันละ 400-500 บาทแต่ในปีนี้ค่ะมีผู้โดยสารลดลงนะคะทำให้รายได้ของตนลดตามไปด้วยค่ะ
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ครับผมเออจากเมื่อก่อนในรายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ประมาณก็300 กว่าบาท
อืม
หรือถึง400
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ไม่ก็200 กว่าบาท300ถ้าวิ่งกลางวันนะ
อืมถ้าว่าเทศกาลฮะถ้าว่าบางวันที่เป็นเทศกาล
เทศกาลก็ได้ไม่เกิน300มันเป็นบางคิวได้เป็นบางคิวอยู่
ค่ะคุณผู้ชมคะบรรยากาศวันเที่ยวนะคะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะที่จังหวัดตรังนะคะตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่งค่ะนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากค่ะ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะซึ่งเป็นประเพณีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนภายหลังจากที่ได้มีการไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษนะคะหลังจากนั้นจะเป็นวันเที่ยวตามเทศกาลประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนจะพาครอบครัวออกไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดเพื่อเป็นการพักผ่อนและเป็นการสร้างความผูกพันภายในครอบครัว ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดตรังหลายๆแห่งนะคะก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะให้ความสนใจเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางบกหรือแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวนั้นค่ะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ให้ความสนใจเดินทางมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะที่ถ้ำเลเขากอบอำเภอห้วยยอดนะคะมีจุดประสงค์ของการท่องเที่ยวถ้ำเลเขากอบก็เพื่อที่จะต้องการลอดถ้ำที่มีชื่อว่าท้องมังกรโดยมีความเชื่อว่าหากลอดท้องมังกรแล้วนะคะครอบครัวจะประสบแต่ความโชคดีเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการเที่ยวชมความงดงามของหินงอกหินย้อยค่ะถ้ำต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมคะ ที่ถ้ำเลเขากอบค่ะอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามนะคะอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมหากมีโอกาสนะคะก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะคะได้ไปเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
หยุดความรุนแรง ยุติความขัดแย้ง หันมาสร้างสังคมให้เป็นสุข ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
นั่นเสียงอะไรอ่ะ
เขากำลังเชิญชวนให้ชาวมุสลิมไปละหมาดยังไงล่ะ
แล้วละหมาดไปทำไมล่ะ
จะได้เป็นคนดียังไงล่ะ
อ๋อ
แล้วนั่นเสียงอะไรล่ะ
เสียงหลวงพ่อท่านตีระฆังให้ไปสวดมนต์ทำวัดไงล่ะ รู้ไหมทำเพื่ออะไร
ฝึกกายฝึกใจให้เป็นคนดีใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะครับ
คำกล่าวที่ว่าคนไทยใจบุญเป็นสิ่งที่โลกต่างยอมรับทุกศาสนิกชนบนแผ่นดินนี้ล้วนมีจิตใจที่เมตตาล้ำค่ายิ่งเป็นสิ่งเหนี่ยวรั้งความรักการให้อภัยในสังคมไทยเสมอมามาร่วมกันรักษาจิตใจเมตตาอันสูงค่าของคนไทยใส่ใจหลักธรรมของศาสนานำพาสังคมสู่สันติสุข
ก้าวใหม่ NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง นำเสนอรายการสาระความรู้สู่ผู้ชม ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาพบกับข่าวตรังยามบ่าย นำทุกข่าวสารความจริงที่เกิดขึ้นรอบบ้าน มาให้คุณได้รับรู้ก่อนใคร 16 นาฬิกาทุกวันจันทร์ ชมศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ กับรายการศิลป์ใต้ รายการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของชาวใต้ พร้อมสาระดีๆจากบ่าวเอกธนาธรวิชัยโกศล วันอังคาร รอบรู้เรื่องราวของจังหวัดตรัง กับรายการตรังเมืองแห่งความสุข วันพุธ หลากหลายเรื่องราวทั้งสาระบันเทิง กับรายการทุกร้อยแปดโดยเกชาโสภาวนัท วันพฤหัสบดีณัฐนนท์สิทธิชัยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวชาวบ้าน สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณเจราโร ในรายการมหานครตรัง เพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน ชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลายในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนะคะและชาวบ้านร่วมกันเปิดใช้ถนนสายลาดยางสายไร่ออกหลังอำเภอหมู่ที่ 5 ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเพิ่มความสะดวกในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรค่ะ นายกิตหลีกภัยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังนายจอมรวยเกลี้ยงช่วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินผู้นำท้องถิ่นและชาวบ้านร่วมเปิดใช้ถนนสายลาดยางสายไร่ออกหลังอำเภอหมู่ที่ 5 ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังเดิมถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนลูกรังนะคะและเป็นถนนสายสำคัญในการคมนาคมไปยังตำบลใกล้เคียงเช่นตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรการสัญจรไปมาอย่างปลอดภัยและการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่อำเภอสิเกาองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินจึงจัดทำโครงการก่อสร้างถนนลาดยางขึ้นโดยได้รับสมทบงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังค่ะจำนวน 1,956,000 บาทและขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินจำนวน 1,304,000 บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 3,260,000 บาทการก่อสร้างถนนลาดยางสายดังกล่าวค่ะทำให้ราษฎรในพื้นที่และหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะได้ใช้ประโยชน์และสร้างความดีใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราไปกันที่จังหวัดสตูลค่ะจังหวัดสตูลนะคะประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการเสด็จ ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนยูงทองรัฐ ขออภัยค่ะยูงทองรัฐประชาสรรค์นะคะหมู่ที่ 5 ตำบลลำปาดตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสตูลค่ะนายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานการประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการตามแนวพระราชดำริโครงการฝึกอาชีพนักเรียนโครงการ เกษตรเพื่ออาหารกลางวันการแปรรูปถนอมอาหารทำขนมเพื่อสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและโครงการเด่นของโรงเรียน โดยการประชุมครั้งนี้ค่ะเพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจในการเตรียมการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับเสด็จเช่นการจัดพื้นที่สำหรับรับเสด็จการกำหนดเส้นทางเสด็จการจัดเตรียมรถในขบวนเสด็จการซักซ้อมขบวนรถร่างกำหนดการและขั้นตอนการรับเสด็จพร้อมทั้งการประสานงานปฏิบัติและมอบหมายภารกิจให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องของจังหวัดสตูลในการเตรียมการรับเสด็จเพื่อให้สมพระเกียรติในโอกาสเดียวกันนายเดชรัตน์ สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้เชิญชวนส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนร่วมถวายการต้อนรับด้วยการพร้อมใจกันประดับธงตราสัญลักษณ์ทำความสะอาดบ้านเรือนถนนหนทางเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสดังกล่าวด้วยค่ะ ค่ะเรายังอยู่กันที่จังหวัดสตูลนะคะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลจัดกิจกรรมรัฐสภาสัญจรนะคะเพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยค่ะ ที่โรงเรียนสันติศาสตร์ศึกษาอำเภอเมืองสตูลนายสำราญวิจิตรพันธ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลร่วมกิจกรรมรัฐสภาสัญจรซึ่งเป็นกิจกรรมที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในสถานศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นางสาวดวงใจมาตยานุมัติผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลกล่าวว่ารายการรัฐสภาของเรานะคะเป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐสภาให้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจำนวน 44 สถานีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศผลิตรายการเป็นปีที่ 13 เป็นรายการที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยเฉพาะเยาวชนซึ่งกำลังเริ่มจะมีสิทธิต่างๆตามรัฐธรรมนูญเช่นสิทธิการเลือกตั้งในระดับต่างๆเป็นการเริ่มปลูกฝังให้เยาวชนได้รับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องและกิจกรรมรัฐสภาหน้าธงเป็นกิจกรรมที่ทีมงานผู้ผลิตรายการรัฐสภาของเราของสวท.สตูลที่ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15:10 น.ถึง 18 น.ในระบบ FM 95.50 เมกะเฮิรตซ์ร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆเยาวชนหน้าเสาธงหลังจากเสร็จกิจกรรมตามปกติของโรงเรียน โดยในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ที่โรงเรียนสันติศาสตร์ศึกษาและได้รับอนุญาตให้จัดตั้งนะคะเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2545 เลขที่ 15 หมู่ที่ 13 ตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูล มีเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 81 ตารางวาค่ะ เปิดทำการเรียนการสอนนะคะหลักสูตรอิสลามศึกษาค่ะมัธยมต้น 2535 และหลักสูตรอิสลามศึกษาระดับม.ปลายนะคะพุทธศักราช 2535 ของกระทรวงศึกษาธิการค่ะเปิดทำการสอนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีนะคะทั้งวิชาสามัญและวิชาศาสนาอิสลามค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะและกลับมาพบกับช่วงของทีวีบริการค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวและสิ่งแปลกใหม่ในรายการ ร้อยเรื่องเมืองตรัง และวันศุกร์ พบกับธัญวรรณ เจราโรในรายการมหานครตรังเพื่อการแก้ไขปัญหาชาวบ้านชุมชน และการพัฒนาของเทศบาลนครตรัง ติดตามเรื่องราวหลากหลายในวิถีชุมชนคนท้องถิ่น กับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง NBT TRANG โทรทัศน์ท้องถิ่นของคนตรัง
ช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของทีวีบริการค่ะวันนี้บ่าวเอกจะมีข่าวสารอะไรมาประชาสัมพันธ์นะคะสามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงของทีวีบริการนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง11จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้ไม่ว่าจะเป็นค่าประชาสัมพันธ์ต่างๆค่าสมัครงานค่าสมัครเรียนค่างานบวชหรือว่าค่างานศพนะครับสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ วิทยาลัยการอาชีพกันตัง สอบราคาจ้างปรับปรุงระบบประปาจำนวน1รายการ ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 207 865 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดตรังครับสอบราคาซื้อครุภัณฑ์ประกอบห้องเรียนจำนวน2ชุด ผู้สนใจติดต่อขอซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 204 717 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลควนปริงครับสอบราคาจ้างโครงการปรับปรุงถนนหินคลุก บ้านกอปริงหมู่ที่1ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 258 782 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สุดท้ายที่เข้าข้องศูนย์พัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่3สอบราคาจางเมาโป๊ะจำนวน1ลำเพื่อใช้ในการ ขุดหลอก ร่องน้ำคลองถาจีนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ผู้สนใจติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ครับตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2518 สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 251 788 ได้ในวันและเวลาราชการนะครับ สำหรับวันนี้ ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะสำหรับช่วงของทีวีบริการค่ะต่อไปเรามาติดตามราคาสินค้าทางการเกษตรกันค่ะ ราคายางตลาดกลางหาดใหญ่ค่ะยางแผ่นดิบอยู่ที่58บาท55สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้น3อยู่ที่64บาทค่ะ มาดูในส่วนของราคาปั๊มน้ำมันนะคะจากกรมการค้าภายในค่ะผลปาล์มทลายอยู่ที่5บาท90สตางค์ถึง6บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมผลปาล์มร่วงอยู่ที่6บาท80สตางค์ถึง9บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัม พยากรณ์อากาศค่ะจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดตรัง จังหวัดตรังมีเมฆบางส่วนและมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง 30% ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรวันนี้ค่ะอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียสวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23 องศาเซลเซียสวันนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะตกเวลา 18:33 น.และวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา 6:38 น.ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะดิฉันขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะความสุขความเจริญอันแท้จริงนั้นหมายถึงความสุขความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรมทั้งในเจตนาและการกระทำไม่ใช่ได้มาด้วยความบังเอิญหรือด้วยการแข่งแย่งเบียดบังมาจากผู้อื่นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกทรงครองราชสมบัติครบ 50 ปี 2539 สำหรับวันนี้นะคะรายการข่าวตรังยามบ่ายก็หมดเวลาแล้วค่ะสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ